สวัสดีครับผม พบกับตุ๊กตาบ่าวอุดรอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มากับเสียงเพลงพี่น้อง เพิ่นฉลองหยังกันบุครับ มา มาพี่น้อง กินตำหอยเชอรี่กับหอยขมหอยจูบบ้านเฮาพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อครับ มา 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 กินข้าวกินน้ำนำกันครับ คำใหญ่แท้ <laughs> สงสัยเพิ่นฉลองวันแม่กัน หอยเชอรี่ หอยจูบพี่น้อง หอยขมนี่ หอยเน้นๆ เลยมัน พี่น้องเอ้ย หอยสะใจคัก หอยจูบสดเอาเลย หอยฟูๆ กรอบๆ มาพร้อม แล้วก็ผักก็เนาะ ผักสาแก้วบ่ กรอบดีเนี่ย ผักกัน เต็มปากเต็มคำ จ้ำข้าวเหนียวข้าวเหนียวว่าจ้ำบาดกันเนาะ ครับหนูมันตอนไงครับ คนใส่กับน้ำปลาแดกครับ ทั้งหอยเชอรี่ทั้งหอย ข่มหอยจูบพี่น้อง มา โอ้สั่นไงครับ โอ้ยพี่น้อง เต็ม อัดเต็มๆเลยครับหอยเชอรี่ หอยเชอรี่หอยจูบ มัน โอ้โห จวดจาดดีแต่นายบัดนี้พี่น้องมาแล้ว โห เผ็ดครับพี่น้อง โอ้ เผ็ดครับเผ็ดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะ ตำหอยเชอรี่กับหอยขมครับพี่น้อง หอยจูบบ้านเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ ให้สู่พี่สู่น้องกินครับ ขอบคุณทุกกำลังเชียร์แรงใจนะครับ ที่รับชมคลิปตุ๊ตาบ่าวอุดร กดไลค์กดแชร์เสมอมานะครับผม สำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปแล้วบ่ทันได้กดไลค์ก็ฮักแพงแบ่งปันกันก็กดไลค์เป็นกำลังเชียร์แรงใจกันได้เด้อพี่น้องเด้อครับผม ส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจฮักแพงกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่หมดคือเก่าล่ะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม มื้อนี้ตุ๊ตาบ่าวอุดรขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ